สวัสดีค่ะ ส้มเช้งสามช่าค่ะ วันนี้ส้มมีอะไรแนะนำนะคะ ที่ดีๆ มาแนะนำค่ะ นั่นคือ Increase Magic Hair นะคะ คือตัวนี้เป็นสเปรย์เซรั่มค่ะ สเปรย์เซรั่มบำรุงรากผมแล้วก็ออกสีด้วยนะคะ ส้มแนะนำคือของส้มเนี่ย ผมเนี่ยเป็นโทนสีดำส้มก็จะใช้สีดำนะคะ ด้านนี้ฉีดแล้ว ด้านนี้ที่ยังไม่ฉีดเห็นไหม มันโบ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 แบบเนี้ย มันทำให้เสียบุคลิก เราต้องฉีด และที่สำคัญมันไม่ใช่ออกสีอย่างเดียว มันช่วยได้มากก็คืออะไรรู้หรือเปล่า มันช่วยให้ผมขึ้นด้วย ลูกผมจะแข็งแรงและผมจะยาวเร็ว แล้วก็ผมหงอกก็คือสามารถปกปิดไปได้เลย เห็นไหม แค่นี้เอง นี่ เห็นไหมคะ แป๊บเดียว ผมดำแล้ว ตัวนี้ก็เขี่ยลงมาหน่อย พอแล้ว พอแล้ว เป็นไงคะ นี่ สามารถไปงานได้เลยค่ะ Increase Magic Care ค่ะ